No. Uh huh. เอาอหมอนหมอกเอาหมอนมานักพี่คนไหนไปล้างเยไปล้างเลยเอาหมดนะไปเลยล้างให้หมดเลยไปได้ไหมไปทางบูดเลยไปนี่มาเปิดเสร็ก่อนหนิไอ้ช่วงน้องเเดี๋ยวดีเน่เนี๋ยวเดี๋ยวมองห okay. ันน้าไชมกัน

โอเคบายบายครับบอ๋ยวพจดชาก่อนลู้คูด็กแ่ดอไม่ต้องไม่ต้องกเลยอะเอามือถูคนเดีอยจะเสื้อผ้าด้วยยังถอดเสื้อเลยก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปกันแล้วบไยบาเจ๊เดี๋ลูกกัรกันไลเ 好样没，okay.